Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า บูคาโยซาก้า ผมเลิกยุ่งกับโซเชียลไป สองถึงสาม วัน เพื่อใช้เวลาอยู่กับครอบครัว บูคาโยซาก้า แนวรุกของอาร์เซนอล ปรากฏตัวออกสื่อขอบคุณแฟนบอล และทุกคนที่ให้กำลังใจอย่างเหนียวแน่น แม้ยิงจุดโทษพลาดในศึกยูโร สองพันยี่สิบ อีกทั้งยืนยันว่าสารพัดคำดูถูกที่เข้ามาใส่ตัวเขา ไม่ส่งผลกระทบอะไรสักนิด แข้งวัย สิบเก้า ปี ถูกด่าทอเหยียดหยามอย่างหนักหน่วงผ่านสังคมโซเชียลมีเดีย พอยิงจุดโทษคนสุดท้ายไม่เข้า ในเกมที่อังกฤษแพ้อิตาลี นัดชิงชนะเลิศถ้วยยูโรป โดยนอกจากซาก้า คนที่ยิงพลาดอีกสองราย คือมาคัส แรชฟอร์ด กับเจดอนซานโช ที่โดนถล่มด้วยวาจาหนักพอกัน หลังเงียบหายไปหลายวัน ซาก้า ก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านแถลงการของปืนโต โดยยืนยันว่าที่หายไป คือไปใช้เวลากับครอบครัว พักผ่อน เยียวยากายและใจ พร้อมกับรับรู้ว่ามีข้อความส่งมาให้กำลังใจอย่างอบอุ่น ไม่โทษที่ตนเองทำพลาด ผมทำตัวห่างจากโซเชียลไป สองถึงสาม วัน เพื่อพักผ่อนกับครอบครัว และไตร่ตรองตัวเองในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่แล้ว ข้อความนี้คงไม่อาจบ่งบอกได้ว่าผมซาบซึ้งกับความรักที่ทุกคนส่งมาให้ได้มากแค่ไหน ดังนั้นจึงอยากขอบคุณทุกคนที่หนุนหลังผมมาตลอด เป็นเกียรติเหลือเกินที่ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติอังกฤษ นี่คือตัวอย่างที่ดี ทุกคนคือพี่น้องที่ผูกพันกันตลอดชีวิต ผมซาบซึ้งที่ได้เรียนรู้อะไรต่างๆ จากเพื่อนนักเตะและทีมงานที่ทำงานหนักกันมาตลอด ไม่มีคำพูดไหนจะบอกได้ว่าผมผิดหวังกับผลการแข่งขันและจุดโทษนั้นแค่ไหน ผมเชื่อมั่นว่าเราทุ่มเทเพื่อจะเอาชัยชนะนี้ให้กับทุกคน ขอโทษที่ทำไม่สำเร็จ แต่สัญญาว่าเราจะทำทุกอย่าง ให้ทุกคนรู้ว่าเราทุ่มเทกันขนาดไหน ปฏิกิริยาหลังเกมของผมบอกทุกอย่าง มันเจ็บปวดมาก และคงทำให้ทุกคนรวมถึงชาวอังกฤษต้องผิดหวัง อย่างไรก็ตาม สัญญาได้เลยว่าผมจะไม่ยอมให้ช่วงเวลาที่ย่ำแย่ และทุกสิ่งที่เป็นแง่ลบ นั้นมาทำลายชีวิตผมได้ ภาพล่าสุดวิลเลียน แนวรุกตัวเก่าชาวแซมบ้า วัยย่างเข้า สามสิบสาม ปี ในเกมอุ่นเครื่องพบฮีเบอร์เนียนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสื่อโซเชียลอย่างมาก กับการปล่อยเนื้อปล่อยตัวของเขาที่มากเกินไปในช่วงปีซีซั่น สำหรับวิลเลียน ปัจจุบันเหลือสัญญา สอง ปี พร้อมกับรับค่าเหนื่อย หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เป็นพื้นฐาน แต่มีออปชั่นต่างๆ ที่จะทำให้ได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง สองแสนสองหมื่น ปอนด์ ซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่า อินเตอร์ไมอามี่เลิกสนใจในตัวเขาไปแล้ว เนื่องจากเรียกร้องค่าเหนื่อย หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ที่มากกว่าทุกคนในทีมเกือบเท่าตัว Official อาร์เซนอลเปิดตัวชุดเหย้าซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง อย่างเป็นทางการ สโมสรอาร์เซนอลทีมดังประจำศึกพรีเมียร์ลีก เปิดตัวชุดเหย้าตัวใหม่ ประจำซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ออกมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อย โดยช่วงท้ายซีซั่นก่อน พวกเขาได้มีการเปิดตัวชุดเยือนไปก่อนแล้ว ล่าสุดถึงคิวชุดเหย้าประจำซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ที่ออกมาในรูปแบบเสื้อสีแดง สลับแขนเสื้อสีขาว พร้อมแถบสามขีดของ Adidas ที่มาแปลกตาในสีกรมเข้ม โดยจะใส่ประเดิมสนามในเกมพบกับกลาสโกว์เรนเจอร์ในวันเสาร์นี้ ปืนใหญ่เฮ เทียนี่ยกเลิกพักร้อน กลับมาซ้อมพรีซีซั่นก่อนกำหนด เคียแรนเทียนี่ตัดสินใจยกเลิกวันพักร้อนที่เหลือ เพื่อกลับมาร่วมเก็บตัวกับเพื่อนร่วมทีมอาร์เซนอล ซึ่งกำลังลงฝึกซ้อมเตรียมตัวสำหรับพรีเมียร์ลีกในซีซั่นใหม่กันที่ประเทศสกอตแลนด์อยู่ในขณะนี้ ตามรายงานจาก Daily Mail แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสี่ ปี เพิ่งเสร็จสิ้นจากการรับใช้ทีมตาตันในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ได้ตัดสินใจยกเลิกวันพักร้อน และเดินทางมาสมทบกับเพื่อนร่วมทีมที่บ้านเกิดของตน และคาดว่าเจ้าตัวจะได้ลงสนามในเกมอุ่นเครื่องกับกลาสโกว์เรนเจอร์นัดต่อไปอีกด้วย ตามกำหนดการเดิมนั้น เทียนี่จะได้รับอนุญาตให้พักผ่อนเป็นเวลา สี่ สัปดาห์ ซึ่งเป็นระยะเวลาที่นานกว่าผู้เล่นที่ไม่ได้มีทัวร์นาเมนต์ระดับชาติ แต่เจ้าตัวก็เลือกที่จะใช้เวลาพักผ่อนเพียง สาม สัปดาห์ และกลับมายังสโมสรเพื่อลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อย มิเกล อาร์เตต้า พาอาร์เซนอลมาเก็บตัวที่สกอตแลนด์ และลงสนามในเกมอุ่นเครื่องกับฮีเบอร์เนียนไปเมื่อวันอังคาร ซึ่งพวกเขาพ่ายไป สองต่อหนึ่ง โดยทีมประกอบไปด้วยนักเตะอย่างปีแอร์ อเมริกโอบามยอง วิลเลียน เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย และเอ็ลลี่เมเลนาย สำหรับโปรแกรมต่อไปอาร์เซนอลจะพบกับกลาสโกว์เรนเจอร์ แชมป์สกอตติชพรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นก่อน ซึ่งนำทัพโดยสตีเวนเจอราร์ด ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกา เพื่อลงเล่นในรายการฟลอริดาคัพในช่วงปลายเดือนนี้ต่อไป ปืนร่วมวงแย่งจอห์นสโตนมือกาวแบ็กกี้ ดีแอตแลนติกรายงานว่าอาร์เซนอลทีมดังของพรีเมียร์ลีกสนใจดึงตัวแซมจอห์นสโตน ผู้รักษาประตูของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนร่วมทีม มือกาววัย ยี่สิบแปด ปี เหลือสัญญากับทีมอีกแค่ปีเดียวเท่านั้น โดยเชื่อว่าทางแบ็กกี้พร้อมที่จะปล่อยตัวออกจากทีม หลังจากที่กระเด็นตกชั้นสู่แชมเปี้ยนชิพในซีซั่นนี้ ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าทางเวสต์แฮมติดต่อขอซื้อตัวจอห์นสโตนร่วมทีม แต่โดนปฏิเสธทันควัน เนื่องจากข้อเสนอที่ยื่นมาให้ต่ำกว่าที่ทางเวสต์บรอมวิชตั้งเอาไว้ที่ สิบ ล้านปอนด์มากนัก ล่าสุดสื่อเจ้าดังรายงานว่าปืนใหญ่เป็นอีกทีมที่สนใจผู้รักษาประตูรายนี้ร่วมทีม โดยมีการติดต่อไปยังเวสต์บรอมวิชเพื่อสอบถามถึงค่าตัวของนักเตะ จอห์นสโตนลงเล่น สามสิบเจ็ด เกมเมื่อซีซั่นที่แล้ว เสียไป เจ็ดสิบสี่ ประตู เก็บคลีนชีทไป หก เกม โดยได้รับคำชมอย่างมากกับผลงานร่วมกับทีม ย้ายข้ามฟาก อาร์เซนอลแอบเลอับราฮัม เดอะเทเลกราฟ สื่อดังของอังกฤษ ระบุว่าอาร์เซนอลแอบเลแทมมี่อับราฮัม หัวหอกเชลซี โดยแข้งวัย ยี่สิบสาม ปี ก็อาจจะเห็นดีเห็นงามกับการย้ายทีมครั้งนี้ก็ได้ เพราะเจ้าตัวเป็นสาวกไอ้ปืนใหญ่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อาร์เซนอลสโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กำลังให้ความสนใจที่จะคว้าตัว แทมมี่อับราฮัม กองหน้าเชลซีไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานของเดอะเทเลกราฟ สื่อชั้นนำของเมืองผู้ดี แม้ว่าอับราฮัมจะเป็นตัวหลักของเชลซีในซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ จนถึงขั้นได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกไป ยี่สิบห้า นัด และทำได้ สิบห้า ประตู แต่ในซีซั่นล่าสุด เขากลับได้ลงสนามในฐานะตัวจริงแค่ สิบสอง นัดในลีก จนส่งผลให้ยิงได้เพียง หก ประตู ซึ่งช่วงหลายวันที่ผ่านมา ก็มีกระแสข่าวลือด้วยว่า เชลซีเร่ขายเขาให้กับทีมอื่นๆ เพื่อจะหาเงินไปเป็นทุนซื้อเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ ดาวยิงบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เป็นที่เชื่อกันว่าเชลซีตั้งค่าหัวของอับราฮัมเอาไว้ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท โดยดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปี ก็อาจจะสนใจที่จะย้ายไปเล่นให้กับอาร์เซนอลเหมือนกัน เพราะเขาเป็นแฟนบอลของไอ้ปืนใหญ่ มาตั้งแต่ตอนยังเป็นเด็กแล้ว และยังมีเธียรี่ อองรี ตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลเป็นไอดอลด้วย อย่างไรก็ตามทีมของกุนซือมิเกลอาร์เตต้า ก็จำเป็นต้องขายนักเตะบางส่วนออกไปเป็นอันดับแรก ก่อนที่จะสามารถยื่นข้อเสนอขอซื้ออับราฮัมได้ โดยนอกจากอาร์เซนอลแล้วนั้น เวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เป็นอีกทีมที่อยากได้ตัวอับราฮัมไปเสริมแกร่ง